การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกทุกท่านเลยนะคะ โอ้โห แต่ละท่านแต่งตัวสวยมากๆเลยนะคะท่านรัฐมนตรีหล่อมากเลยค่ะ เรียนเชิญท่านด้านหน้าเลยนะคะสวัสดี ค่ะ
การผู้สูงอายุที่ไม่มีแรงพยุง
นี่แหละครับ
เปรี้ยวได้แบบนี้ต้องถามท่านรัฐมนตรีว่าอธิบดี
เสียง
<laughs>